เอมาจังหวะที่เขากำลังเปิดตู้พอดีครับนี่เขา นี่คือการเปิดตู้ของเซียงกงนะครับกำลังยกของลง เดี๋ยวพามาดูว่าเขาเปิดอะไรมาบ้างครับ อย่างแรกที่เราเห็นเลยก็ล้อล้อ ล้อแม็ก แม็กมาจากญี่ปุ่นครับเปิดตู้มา ส่วนมากอะไรแต่งเขาจะแยกออกต่างหากครับไม่ได้มาทั้งตัวเหมือนสมัยก่อนปกติ มาก็มากับรถเลย ถังลม ตอนนี้เขากำลังยกชุดแหนบลงนะครับร้านนี้ราคาถูกนะร้านเนี้ย เสื้อเผา เสื้อเผาฮีโน่ ตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อเผาถุงลมตัวนี้ ถุงลม อันนี้ก็เป็นอีซูซุโอ้คนหาเยอะนะตัวเนี้ยคอยาว นี่ฮะชุด ชุดเอ่อ แปลงสิบสองล้อครับช่วงนี้สิบสองล้อกำลังมาครับกับแปดล้อ ที่เขาเอาไป เอาไปทำ เป็นรถล่องครับแปดล้อ ของกำลังเข้าเยอะเลยครับเนี่ย กระปุกพวงมาลัยชุดแหนบ ไม่กล้าถามราคาเขากำลังยุ่งอยู่ เดี๋ยวพาไปดูชุดแหนบสวยๆผมจะหาเนี่ย ไปใส่รถ ไหม ต้องดูตังค์ตัวเองก่อน ตรงนี้ร่อยหรอเหลือเกิน เนี่ยแหนบอย่างเงี้ยน่าซื้อเนี่ยตรงเตงอ่ะเป็นตรงเตง แหนบของฮีโน่ เอฟ ซี หรือเปล่านะเนี่ย มาอเล็ก อันเนี้ยฮีโน่ เอฟ ซี หรือล็อกกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นตรงเตงเนี่ยคนอยากได้เพราะว่ามันตรงรุ่นบ้านเรา บางคนไม่อยากได้เนี่ยแบบสไลด์นะ
แล้วก็จอดล้างเออเออเดี๋ยวรอย
อยาก แบบตรงเตง
ตัวหลังเกียร์เข้าไปแล้วขาดแค่ตรงหน้าเดียวเนาะ
นานๆจะมาตัวนี้ซื้อไปไม่ต้องเสริมเลย ซื้อไปใส่รถขายได้เลยเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนมันเป็นรุ่นอะไร น่าจะเป็นล็อกกี้ครับตัวนี้ เอ๊ะไม่ใช่นี่ฮีโน่ ถามดูซิว่าแหนบชุดของฮีโน่ใช่ไหมเนี่ยฮีโน่ซูเปอร์เสียใช่ไหม อ่ะพี่ฮีโน่ซูเปอร์เสียใช่ไหมหรืออะไรเนี่ย
ใช่ครับใช่ลูกเรือ
อ๋อ เนี่ยเอาไปใส่ใครอยากได้เอาไปใส่ เอฟ ซี เก้า จี อ่ะ
ตรงเป๊ะเลยแหละ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะมันเป็น
เก้าเจอ่ะ
มันเป็นตรงเตงไง
ใช่ใช่ตรงเตง
คนเขาอยากได้ไงเป็นตรงเตงอ่ะ มีคนถามผมเยอะเลยนะว่า มีแบบเป็นตรงเตงไหม นี่ไง เขาเรียกว่าตรงเตงแต่ถ้าเป็นแบบสไลด์มันจะเป็นแบบนี้สไลด์ สไลด์มันจะเป็นอย่างนี้ นี่เขาเรียกแหนบสไลด์ครับ ครับผม อ๋อครับครับครับประมาณวันจันทร์ครับจะได้ไปเอา เต้เพราะว่าผมอยู่กรุงเทพไหม
เอาเวลาลูกค้ามาหา
ครับขัดขัดงามๆเงาๆไปถ่ายเลยครับผม
ครับพี่
เขาโทรมาบอกว่ารถตู้เสร็จแล้ว
ครับพี่
แหนบเยอะเลยครับ ใครที่บอกหายากเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะมามามา บางน้อยเนี่ยเต็มเลย ไม่แพงด้วยนะ แต่ผมสนใจของ Hino เอฟ ซี ตัวนี้มากเลยเนี่ย
เอาไอ้พาวโบกี้มา
เนี่ย ตอนนี้ผมก็สั่งพาวโบกี้ ผมเห็นผมเห็นพาวโบกี้ผมก็ว่าจะสั่ง
จ่ายแท่นนะพี่
สั่งสั่งพาวโบกี้ทั้งแท่น
เอาเปล่า อันละแสน
นี่ชุดของมันเลยมาจากญี่ปุ่นเลยนะ พาวโบกี้น่าจะเป็นรถปูนครับตัวนี้ มันเป็นเฟืองท้ายอะไรพี่
อะไรนะครับ
พาวโบกี้ชุดนี้เฟืองท้ายอะไร
เฟืองท้ายหมายถึง
เบอร์อะไร
ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวต้องลงมานับพร้อมกัน
ครับครับเดี๋ยวดูว่า
เพราะผมไม่ได้ร้านขายพาวอาชีพเลยไม่ได้นับไว้
อ๋อ เสียอะไรนะแกชื่ออะไรนะ อ่าเสียหนุ่มเสียหนุ่ม
นี่ปั๊มของเฮียมนใช่ไหมเนี่ย
ฮะ อ๋อเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวข้อแป๊บเลย
โอเคปะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเผา
เอาไปไหน
ฮะ
เอาเปิดตู้นี่ข้างหลัง
เขาเปิดตู้อีกแล้วพาพาไปดูหน่อยปะ เขาเปิดตู้กันนะช่วงนี้นะ
นี่เอาเปิดตู้นี่ลงข้างหลังเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ไป เนี่ย
กลับไปไหน ครับ หาน้ำคิดเลยอะ
ไปแสดงหนังเปาวุ้นจิ้นมาก็เลยหน้าดำกว่าเดิม ติดง่ายจังวะ
เดี๋ยวผมนอนอยู่ห้องนั้นอาทิตย์หนึ่งก็ขาว
เออก็ขยับไปข้างหน้าอีกหน่อยมันไม่มีที่นั่ง
นอนอยู่ห้องก็ขาวขึ้นแล้ว
โอ้ย นี่ก็ลืมทาแป้งหน้าก็ดำเหมือนกันเนี่ย ไหนบอกจะพาไปดูเขาเปิดตู้
ก็เฮีย
โอ้นี่ยิ่งเยอะเลยเนี่ย
ก็เฮียศักดิ์นั่นแหละไปซื้อเหรอรู้หลักของใคร
แกขนมาจากนั่นปะ
ไล่ออก
ฮะ อ๋อเหรอ
เอฟซีไม่เชื่อ
<laughs>
เรียกเรียกดินด่วนมาคุยได้ยังไง
ล้อนี้ก็มีนะ ล้อนี้ก็เป็นล้อสำรองของรถ รถเก๋ง รถเก๋งที่มาจากญี่ปุ่นอ่ะ เอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ได้นะเนี่ยเนี่ย เท่เลยใส่มอเตอร์ไซค์ เขาขายวงแล้วไม่แพงนะ อ่ะกินข้าว มาสั่งกับข้าวก่อนกินข้าวก่อน ตัวนี้มันเป็นเบรกแห้งหรือเบรกน้ำมันเนี่ย
ผมก็ไม่เห็นเทาเลย แต่ผมดูแป๊บน่าจะ เด็กลม
ลมแห้งไหม ถ้าลมแห้งนี่ดีเลยอ่ะ
ดัน
ใช่ลมดันอยู่ <laughs> แต่ว่ามันเป็นแห้งหรือเป็นดูด เราจะเอาไปแปลงใส่จะไปแปลงใส่ เอส เจ็ดร้อยครับ นี่เปิดตู้มา ฝนก็มาพอดี นี่เล็ก เล็กบางคนเลดนั่นน่ะข้างในน่ะ ในรถน่ะ
จะก้าวอ่ะ
ไหน อะไรยางเก้า
บางคนอ่ะ
ใช่ไหม บางคนยางเก้าไหม ไหนดูไงยางเก้า
ผมดูก็ออกแล้วมันแค่ไปใหญ่
ไอ้เล็กปีนไปดูสิมันเบรกแห้งหรือเบรกน้ำมันน่ะเสื้อเผาอ่ะ ปีนขึ้นไปดูดิ
เบรกแห้งเฮ้ยพี่ชายมาเบรกน้ำมัน
ปีนไปดูดิ แห้งหรือน้ำมัน ดูจากสายแป๊บน้ำมันเข้าก็รู้แล้ว
อันนี้เป็นเบรก เบรกน้ำมัน
เบรกน้ำมัน
ถ่ายลง TikTok อ่ะก็จะทำช่อง
YouTube ไหม
ฝากติดตามร้านนะครับนี่นี่นี่
ฝากติดตามร้านด้วยมีมีช่องด้วยไหม เค เอส พี เซียงกง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไลฟ์เข้ามาติดตาม
อ๋อทำทำหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ยัง
นี่คือสภาวะขี้เกียจ
ใช่
สภาวะขี้เกียจ
อ๋อนี่
นี่ร้อยยี่สิบ
ผมจะดู ราคา แท่นโบกี้แสนแสนสอง แสนสองครับแท่นละแสนสองแต่เป็นเป็นเบรกน้ำมันปัญหา แต่แต่สวยนะเบรกน้ำมัน แต่บ้านเราขายแค่เท่าไหร่เองเจ็ดแปดหมื่น
แพลวแพลว แพลวโบกี้
แพรโบกี้เอาโบกี้
แพลวโบกี้แพลวโบกี้
มันไล่ให้ดูตอนนั้นไง ที่ดูคุยไว้สี่พันห้านะ ที่คุยไว้สี่วงสี่พันห้านะ ลายเทพ ใช่ลายนั่นแหละ เปิดตู้ที่หน้าก็เอาเลยแต่ผมมาอย่างนี้ไงผมต้องมาเอาให้ลูกค้าเลย
ปะ เดี๋ยวรอเขาลงไหม
รอดูแค่คนหนึ่งก็ได้
มันเป็นเบรกน้ำมันจะรอทำไมแล้ว
ดูดูใหม่ดิ
ดูมงคลป่ะ
บางคนอยู่
ยังก้าวไหม
น่าใหญ่นะยางข้าว
ของคันนี้แหละเสื้อเผาของคันนี้แหละ
ใช่ถูกต้อง
เป็นรถปูนมั้ง
ใช่
เออ รถบ้านเรา
ทำไมมันจะเป็นอะไรมัน
รถบ้านเราหรือรถไหน
ญี่ปุ่นนี่
นี่ปูนมันใช้เก่าอย่างนี้เลยเหรอ
เธอรถปูนไม่ล้างนะญี่ปุ่นนะ
ไปไปไป
แท็กซี่มาเคาะปุ้งปังปุ้งปังเลยนะ
ไปดูรถเราก่อนเขายกลงเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
เขายกลงเสร็จแล้ว
เขาจะทำเลยหรือเปล่า
ทำแล้วป่ะเนี่ย หม้อน้ำสี่ช่องความร้อนนั่นเนี่ย เนี่ย สี่ช่องความร้อนนั่น
ผมไม่ยังไปไปเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเฮียสักก่อน
โอ้ยรีบไป
เอาเอารถไปอู่หันษาไง